สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ติวเข้มเจาะลึกกับอาจารย์เบนซ์ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์ ที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวสอบกลางภาคกันอยู่ ผมรู้ว่าทุกคนตั้งใจสุดๆ และอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาเดินทางผ่านเนื้อหาสำคัญกันแบบเนียนๆ เหมือนเล่าเรื่องสนุกๆ พร้อมเคล็ดลับให้ทุกคนมั่นใจก่อนเข้าห้องสอบ เอาล่ะ เริ่มกันเลย ทักษะดิจิตอลรากฐานของโลกยุคใหม่ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติคุณอยู่ในห้องสมุดดิจิตอลขนาดยักษ์ที่มีข้อมูลมหาศาล ทักษะดิจิตอลคือความสามารถที่ทำให้คุณเป็นเจ้าแห่งโลกนี้ คุณต้องรู้วิธีค้นหาข้อมูล วิเคราะห์ว่าเชื่อถือได้หรือไม่ ใช้ข้อมูลนั้นให้เกิดประโยชน์ สร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ และสื่อสารออกไปอย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญต้องทำทุกอย่างอย่างปลอดภัยและรับผิดชอบด้วย นี่คือหัวใจของการอยู่ในยุคดิจิตอล หนึ่งในทักษะสำคัญคือการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ลองนึกถึงตอนที่คุณเจอข้อมูลขัดแย้งกันในอินเทอร์เน็ต คุณจะเลือกเชื่ออะไร นี่คือทักษะทางปัญญาที่ช่วยให้คุณแยกแยะ และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด หรือจะคุณต้องประเมินว่าแหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือแค่ไหน เช่น ข่าวในโซเชียลมีเดีย คุณต้องตรวจสอบที่มาและความถูกต้อง นี่คือการรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งสำคัญมากในยุคที่ข่าวปลอมระบาดหนัก ถ้าคุณเจอโพสต์ที่ดูเกินจริง เช่น กินกล้วยวันละสิบลูกรักษามะเร็งได้ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นข่าวปลอม การตั้งคำถามและตรวจสอบคือคำตอบ ถ้าพูดถึงการสร้างสรรค์ ลองนึกภาพคุณเอาข้อมูลที่มีอยู่มาปรับปรุง ผสมผสาน แล้วสร้างคอนเทนต์เจ๋งๆ เช่นวิดีโอ TikTok หรืออินโฟกราฟิก นี่คือการบูรณาการข้อมูลเพื่อสร้างสิ่งใหม่ ที่ไม่ใช่แค่ก๊อปปี้มาแปะนะครับ แต่ต้องมีไอเดียของคุณเองด้วย การมีส่วนร่วมและความปลอดภัยในโลกดิจิตอล ในโลกดิจิตอลเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราต้องสร้างและรักษาเครือข่ายออนไลน์ ลองนึกถึงการทำงานกลุ่มผ่าน Google Workspace หรือ Microsoft Teams การแชร์ไฟล์ ประชุมผ่าน Zoom หรือใช้แพลตฟอร์มเพื่อทำงานร่วมกัน นี่คือการมีส่วนร่วมในสังคมดิจิตอลซึ่งเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้ เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญไม่แพ้กัน ผมเคยเจอนักเรียนที่ตั้งรหัสผ่านเป็นวันเกิดตัวเอง สุดท้ายโดนแฮ็กอีเมล ไม่สนุกเลยนะครับ การสร้างรหัสผ่านที่แข็งแกร่ง เช่น ผสมตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ หรือใช้การยืนยันตัวตน สอง ชั้น อย่าง โอ ที พี หรือแอป Authenticator จะช่วยปกป้องข้อมูลของคุณได้ ลองนึกภาพรหัสผ่านเป็นกุญแจบ้าน ถ้ากุญแจคุณง่ายเกินไป ขโมยก็เข้ามาง่ายเหมือนกันนะครับ และอย่าลืมเรื่องการปรับตัว ยุคนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก จำได้ไหมครับ ตอนที่ TikTok เพิ่งออกมา ใครที่ปรับตัวเก่งก็กลายเป็นครีเอเตอร์ดังได้ การเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และตามทันเทรนด์จะทำให้คุณไม่ตกยุค การเปลี่ยนแปลงจากเทคโนโลยีดิจิตอล ลองนึกถึงการเรียนออนไลน์หรือ e-learning ที่ทำให้คุณเข้าถึงความรู้ได้จากทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเรียนผ่าน YouTube Coursera หรือแพลตฟอร์มของมหาวิทยาลัย นี่คือตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงด้านการเรียนรู้และความบันเทิงที่เทคโนโลยีดิจิตอลนำมา และในโลกการทำงาน ทักษะอย่างการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Analysis กำลังเป็นที่ต้องการสูง คุณเคยเห็นกราฟหรือแดชบอร์ดที่บริษัทใช้ตัดสินใจไหมครับ นั่นแหละคือการรวบรวม วิเคราะห์ และตีความข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึก ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ คือการทำให้คอมพิวเตอร์คิดและเรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์ ลองนึกถึง Siri หรือ Google Assistant ที่ตอบคำถามคุณได้ นั่นคือ เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน แต่ เอ ไอ ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะครับ เช่น การสร้างความสัมพันธ์แบบมนุษย์ยังเป็นจุดอ่อนของมัน หนึ่งในวิธีที่ เอ ไอ เรียนรู้คือ Machine Learning ซึ่งเหมือนเด็กที่เรียนรู้จากตัวอย่าง ยิ่งให้ข้อมูลมาก เอ ไอ ก็ยิ่งเก่ง เช่น การแนะนำเพลงใน Spotify หรือหนังใน Netflix ส่วน Deep Learning จะเจาะลึกกว่านั้น ใช้ประมวลผลข้อมูลซับซ้อน เช่น การจดจำใบหน้า หรือแปลภาษาจากภาพ และถ้าพูดถึง Reinforcement Learning ลองนึกถึง AlphaGo โปรแกรมที่เล่นหมากรุกจนชนะแชมป์โลก มันเรียนรู้จากการลองผิดลองถูกเหมือนเราฝึกจักรยานนั่นแหละครับ เอ ไอ ถูกนำไปใช้ในหลายวงการเลยนะครับ เช่น ในทางการแพทย์ เอ ไอ ช่วยตรวจจับมะเร็งจากภาพเอ็กซเรย์ได้แม่นยำกว่ามนุษย์ในบางกรณี หรือในเกษตรกรรมอย่างสมาร์ทฟาร์มที่ใช้ เอ ไอ ควบคุมการรดน้ำหรือตรวจสอบสุขภาพพืช และในด้านความปลอดภัย เอ ไอ ช่วยจดจำใบหน้า ลายนิ้วมือ หรือตรวจจับวัตถุสงสัย Generative เอ ไอ สร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยี เคยได้ยิน Generative เอ ไอ ไหมครับ นี่คือ เอ ไอ ที่สร้างเนื้อหาใหม่ได้ เช่น ภาพ เสียง หรือข้อความ ตัวอย่างที่ไกลตัวคือ ChatGPT ที่สามารถสนทนา ตอบคำถาม หรือแม้แต่เขียนบทความให้คุณได้ ถ้าคุณอยากให้ ChatGPT เขียนอีเมลสมัครงาน สิ่งสำคัญคือต้องเขียนคำสั่งหรือ prompt ให้ชัดเจน เช่น เขียนอีเมลสมัครงานในตำแหน่งโปรแกรมเมอร์ให้หน่อยครับ แต่ถ้าคุณถามอะไรกว้างๆ อย่าง เขียนอะไรก็ได้ ผลลัพธ์อาจจะไม่ตรงใจนะครับ คำแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ใช้ ChatGPT คือ พิมพ์คำถามให้ชัดเจนและเจาะจง ยิ่งคุณให้บริบทมากเท่าไหร่คำตอบก็ยิ่งดีเท่านั้น และจำไว้ว่า ChatGPT ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะครับ เช่น มันสแกนลายนิ้วมือไม่ได้แน่นอน อินเทอร์เน็ตคือกระดูกสันหลังของโลกดิจิตอล อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ลองนึกภาพเหมือนถนนที่เชื่อมทุกบ้านเข้าด้วยกัน สิ่งที่ทำให้มันทำงานได้คือโครงสร้างพื้นฐาน อย่างสายเคเบิลแค่แค่นำแสง ที่ส่งข้อมูลข้ามทวีป หรือเราเตอร์ที่กระจายสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านคุณ และถ้าพูดถึง ไอ พี address มันเหมือนที่อยู่บ้านที่บอกว่าคุณอยู่ตรงไหนในเครือข่าย ส่วน ดี เอ็น เอส เปรียบได้เหมือนสมุดโทรศัพท์ที่แปลชื่อเว็บ เช่น google ดอท คอม เป็น ไอ พี address เว็บเบราว์เซอร์อย่าง Google Chrome ใช้โปรโตคอล เอช ที ที พี หรือ เอช ที ที พี เอส เพื่อสื่อสารกับเซิร์ฟเวอร์ และถ้าคุณอยากขยายสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านให้ครอบคลุมมากขึ้น Wi-Fi Repeater จะช่วยได้ ส่วน Bandwidth คือปริมาณข้อมูลที่ส่งได้ใน หนึ่ง วินาที เหมือนท่อน้ำ ยิ่งใหญ่ก็ส่งข้อมูลได้เยอะ และอย่าลืมอีก Cloud Computing ที่เหมือนตู้เก็บของออนไลน์ คุณไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์แรงๆที่บ้านก็ใช้รับทรัพยากรผ่านอินเทอร์เน็ตได้ เช่น Google Drive หรือ Dropbox ส่วนในประเทศไทย ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี เช่น เอ ไอ เอส หรือ True ก็มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อเรากับโลกดิจิตอล Microsoft Word เครื่องมือคู่ใจนักเรียน มาถึงส่วนการใช้ซอฟต์แวร์กันบ้าง เริ่มจาก Microsoft Word ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคย การจัดรูปแบบตัวอักษร เช่น เปลี่ยนขนาด สี หรือแบบอักษร เป็นทักษะพื้นฐานที่ทำให้เอกสารของคุณดูดี ถ้าต้องการส่งจดหมายให้ลูกค้าหลายคนพร้อมกัน โดยปรับแต่งชื่อและที่อยู่ให้อัตโนมัติ จดหมายเวียนหรือ Mail Merge จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะนะครับ ถ้าอยากใส่รูปภาพ รูปร่าง หรือ Smart Art เพื่อให้เอกสารดูน่าสนใจ คุณสามารถใช้ฟีเจอร์การแทรกวัตถุ และอย่าลืมการตรวจสอบการสะกดและไวยากรณ์ ที่ช่วยให้งานของคุณดูเป็น professional มากขึ้น การปรับระยะขอบหรือขนาดกระดาษก็ทำได้ผ่านการจัดการหน้าประกาศ และถ้าต้องการเพิ่มเลขหน้าหรือโลโก้ที่ปรากฏทุกหน้า หัวกระดาษและท้ายกระดาษจะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่ทำงานเป็นทีม การติดตามการเปลี่ยนแปลงและการแสดงความคิดเห็น จะช่วยให้คุณเห็นว่าใครแก้ไขอะไร และถ้าต้องการเอกสารที่ดูสม่ำเสมอ การใช้สไตล์จะช่วยกำหนดรูปแบบตัวอักษรให้เหมือนกันทั้งเอกสาร และถ้าต้องการสารบัญอัตโนมัติที่อัปเดตเองเมื่อเพิ่มหัวข้อใหม่ ฟีเจอร์สารบัญจะทำให้งานของคุณง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว Microsoft PowerPoint ศิลปะแห่งการนำเสนอ ส่วน Microsoft PowerPoint เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเล่าเรื่องได้อย่างน่าประทับใจ การใช้ Slide Master จะช่วยกำหนดรูปแบบพื้นฐานของสไลด์ทั้งหมด เช่น แบบอักษรหรือโลโก้ ถ้าอยากให้ข้อความหรือรูปภาพเคลื่อนไหว เช่น โผล่ขึ้นมาทีละบรรทัด ภาพเคลื่อนไหวจะทำให้สไลด์ดูมีชีวิตชีวา และถ้าต้องการให้สไลด์เปลี่ยนแบบมีสไตล์ เช่น จางหายไปหรือเลื่อนออก การเปลี่ยนสไลด์จะช่วยให้ได้ ถ้าต้องการจัดกลุ่มวัตถุหลายชิ้นให้ย้ายหรือปรับขนาดพร้อมกัน การจัดกลุ่มจะสะดวกมาก และถ้าต้องการแสดงแผนผังหรือกระบวนการ Smart Art จะช่วยให้ข้อมูลดูชัดเจน สำหรับผู้นำเสนอการเพิ่มบันทึกจะช่วยให้คุณจำประเด็นสำคัญได้ และถ้าต้องการเปลี่ยนมุมมอง เช่น ดูสไลด์ทั้งหมดพร้อมกัน มุมมองต่างๆ เช่น Slide Sorter จะช่วยจัดการนำเสนอได้ดีขึ้น อยากใส่วิดีโอหรือเสียง ใช้ฟีเจอร์การแทรกสื่อได้เลย และถ้าต้องการปรับแต่งรูปภาพ เช่น crop ตัด หรือใส่เอฟเฟกต์ การทำงานกับรูปภาพและกราฟิกขั้นสูง จะทำให้สไลด์ดูเป็น professional มากขึ้น สุดท้าย ถ้าต้องการบันทึกงานนำเสนอเป็น พี ดี เอฟ หรือวิดีโอ การส่งออกและบันทึกจะช่วยให้คุณแชร์งานได้ง่ายขึ้น เอาล่ะทุกคนครับ เนื้อหาของวิชานี้มันเหมือนการเดินทางในโลกดิจิตอลที่เต็มไปด้วยโอกาส ไม่ว่าคุณจะเจอคำถามยากขนาดไหนจำไว้ว่าทุกข้อคือโอกาสให้คุณได้แสดงความรู้และความสามารถ ขอให้ทุกคนตั้งใจทบทวน อ่านโจทย์ให้ดี และอย่าลืมพักผ่อนก่อนสอบด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ สู้ๆ แล้วเจอกันในห้องสอบ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้าครับ